ใหญ่
ครับ
ลองคิดดูอย่างนี้ครับว่าในสมัยก่อนเนี่ยย้อนหลังไป 800-900ปี
อืมนะ
ชามสังคโลกอย่างนั้นนี่นะครับ
ครับ
เดี๋ยวนี้ยังมีอยู่นะครับเห็น
อา
ค่ะ
อยู่ได้ที่สุโขทัยและตอนหลังเนี่ยที่สุโขทัยเนี่ยเขาทำ เหมือนกับย้อนยุคไปในอดีตนะครับแล้วก็ทำชามสังคโลก
อ๋อ
อยากเชิญชวนให้ไปดูกันนะครับ
ค่ะ
แล้วก็ใน
ก็แสดงว่ากรรมวิธีนี่เหมือนกันกับสมัยนั้นเลย
ไม่เหมือนครับคือเมื่อมันพัฒนามาเนี่ยนะครับ
อา ครับ
พัฒนามาด้วยเทคโนโลยีสมัยใหม่เดี๋ยวนี้เนี่ยนะครับแต่กลับกลายเป็นว่าทำแล้วเนี่ยคุณภาพ
ครับ
ใกล้เคียงกัน
โอ้
อืม
ลองคิดดูว่าในสมัยก่อนเนี่ยนะครับ
ครับ
ในขณะที่ พี่น้องของเราบรรพบุรุษของเราไม่มีความรู้เรื่องไอที
อา
อา
นะแต่สามารถที่จะใช้ความร้อน นะครับเผา
ค่ะ
อืม
ด้วยระยะเวลาด้วยความร้อนนี่นะฮะแล้ว
ครับ
ค่ะ
มันเป็นสูตรที่มันออกมาแล้วบางครั้ง
แล้วมันลงตัว
ครับแล้วมันลงตัวแต่ในปัจจุบันนี้ที่ทำย้อนกลับไปเนี่ยนะฮะ
ครับ อืม
มันยังทำแล้วมันก็คือเนื้อดินมันไม่ได้เท่ากับขาว
อ๋
อ๋
ศิลามันก็มี
อ
อ
นะครับอันนี้ต้อง
ครับ
ถ้ารายละเอียดลึกๆนี่ต้องถามพวกที่เขามีความชำนาญทางนี้โดยตรง
โอ้โหนี่เยี่ยมยอดนะคุณแจมภูมิปัญญาของสมัยโบราณของคน
ครับ
ใช
โบราณ
่
ครับ
ไม่เฉพาะคนไทยนะคนจีนอย่างกำแพงเมืองจีนที่เขาสร้างกันมาเขาสร้างกันได้ยัง
ครับ
ค่ะ
ไงพีระมิดที่อียิปต์เขาสร้างกันได้ยังไงใช่ไหมครับ
ครับ ครับครับ
อืม
โอ้เนี่ยเราจะเข้าปี58ก็คือประชาคมอาเซียนแล้วด้วย
ค่ะ ใช่
ครับ
เพราะฉะนั้น
ค่ะอันนี้ก็ถือว่าเป็นความรู้ที่อาจารย์เชิดชอได้นำมาฝากเราเพราะว่าเราไม่เคยทราบเลยว่า
ครับ อืม ถูกต้อง
ในเรื่องของเตาเผาเนี่ยถ้าพูดถึงเป็นนิคมอุตสาหกรรมก็ถือว่าเป็นนิคมอุตสาหกรรมแห่งแรกที่เกิดขึ้นในอดีต
ครับ
นะ
เรียกได้ว่าในแห่งแรกของอาเซียนเลยหรือเปล่า
8-9
ค่ะ
ใช่ครับ
โอ
อื
ใช่ครับ
้
เป็นครั้งแรกท่านลองคิดอย่างนี้ฮะสมัยก่อนเนี่ย
มนะคะ
<coughs> ที่เราคิดกันบอกว่าพระร่วงนะฮะก็คือพ่อขุนรามคำแหงเนี่ย
อ่า ครับ
ค่ะ
บอกว่าท่านเอาฉลอมเนี่ยไปตักน้ำ
อืม
อืม
ความเข้าใจของเราสมัยก่อนเป็นเด็กก็บอกว่าไอ้นี่เป็นนิทานหลอกเด็กแน่
ครับ
ค่ะจะลองที่ไหนจะเก็บน้ำได้
แต่ว่า ฉลอมที่ไหนจะเก็บน้ำได้
นั่นน่ะสิฮะ
ค่ะ
แต่ว่าฉลอมแล้วเอาดินมายา
อืม
อ๋อ
เอาดินเนี่ยนะครับเอาดินเหนียวเนี่ยมายา
ค่ะ
แล้วมันเบาสมัย
อืม
ค่ะ
ก่อนเนี่ยเราใช้เหมือนคล้ายๆตุ่มนึกออกไหมครับเอาดินเผาเนี่ยใส่โอ่งใส่ตุ่มอย่างนั้นน่ะมันก็บรรทุกน้ำได้ปริมาณเดียวกันแต่หนักกว่า
ครับ อา
ค่ะ
อา
แต่พระร่วงเนี่ยท่านให้สาร
ครับ
เป็นฉลอมแล้วก็เอาดินมาอุดถูกไหมครับแล้วก็ไปทำกรรมวิธีในขณะเดียวกันสามารถบรรทุกน้ำได้มากกว่าเดิม
ค่ะ
อืม
อืม
แต่มีน้ำหนักที่เบากว่า
อืม
อื้อฮือ
นี่เป็นภูมิปัญญาจริงๆ
มาก
คือ
ไปดู
ค่ะ
น่าไปน่าสนใจมากๆแหมแล้วเดี๋ยวเนี่ยท่านรองเจ๊จอก็จะนำเอาข้อมูลแบบนี้เนี่ยคุณแจมา
ครับ
ค่ะ
ทยอยมาเล่าสู่กันฟังให้กับคุณผู้ฟังในช่วงของ91รู้ทันรู้ทาง
ครับ
ค่ะ
กันอย่างต่อเนื่องด้วย
ใช่ค่ะแต่ว่าในชั่วโมงนี้เราขอ
ครับ
ครับ
เริ่มต้นในเรื่องของกฎหมายนะคะที่มี
อา
ครับ
คุณผู้ฟังนะคะ
ครับ
เป็นคำถามฝากเข้ามานะผ่านทางทีมงานเมื่อสักครู่นี้เองนะคะจากคุณชัยยะนั่นเองค่ะถามอาจารย์มาว่าอย่างนี้ค่ะบอกว่าลูกถูกจับในคดีพกปืนค่ะแล้วก็ปรากฏว่าทะเบียนบ้านอยู่ที่นนทบุรีแต่ว่าไปถูกจับที่จังหวัดหนองคาย
ครับ ครับ อืม ครับ
ทางเจ้าหน้าที่ให้ประกันตัว ประกันตัวได้นะคะ ก็เลยอยากจะทราบว่าใช้ข้าราชการนอกพื้นที่เซ็นรับรองได้หรือเปล่าคะ
อืม
เรื่องของ
เหมือนเซ็นประกันเอาตำแหน่งเป็นประกันอย่างนั้นใช่ไหมคะอาจารย์คะ
ครับ เอาได้ทั้งนั้นนะครับ
ค่ะ
ในเรื่องของการประกันตัวเนี่ยนะครับคือใช้ข้าราชการหรือตำแหน่งในทางราชการเพื่อประกัน
ครับ
ค่ะ
การประกันตัวผู้ต้องหาผู้ต้องขังหรือจำเลยต่างๆก็ดีเนี่ยนะครับ
ครับ
ถามว่าใครจะเป็นคนมีคำสั่งอนุญาต
อืม
ค่ะ
ถ้าไปที่ศาลนะครับไปถึงศาลแล้วถูกฟ้องร้องแล้วก็ผู้พิพากษาหรือศาลเนี่ยจะเป็นคนอนุญาตหรือไม่อนุญาต
ค่ะ
แต่ถ้ายังอยู่ในชั้นพนักงานสอบสวนนะครับหัวหน้าพนักงานสอบสวนที่สถานีนั้นก็จะเป็นคนอนุญาต
อนุญาต
ครับผู้กำกับอนุญาตนะครับทีนี้ถามว่าถ้าใช้ข้าราชการนะครับหรือเจ้าหน้าที่
ค่ะ
นะครับของทางราชการเนี่ยไปประกันเนี่ยก็ต้องดูว่า
ฮะ
โทษของความผิดนั้นเนี่ยนะครับมันมีระหว่างโทษสูงเพียงใด
ครับ
ค่ะ
อืม
ถ้าสูงเพียงใดเนี่ยเวลาเขาตีราคาเป็นหลักประกันตีเป็นหลักประกันอย่างเช่นว่า ข้าราชการในระดับ5 4 5อย่างนี้นะครับประกันตัวในวงเงินไม่เกินเท่านั้นแสนเท่านี้แสน
อืม ค่ะ
ก็จะมียี่ต๊อกของเขาว่ากันไปแต่ตัวข้าราชการที่ไหนก็ได้
ค่ะ
นะครับที่ไหนก็ได้ขอให้เป็นข้าราชการที่ถูกต้อง
อืม ค่ะ
อ่า
นะครับและมีหนังสือรับรองยืนยันว่าท่านผู้นี้
ครับ
นะครับเป็นข้าราชการอย่างนี้ก็ประกันได้
อ๋อนะคะ
ครับ
นะครับ
ก็ดำเนินการได้นะคะคุณชัยยะ
ครับ
ก็คงจะโล่งอกนะคุณชัยยะนะครับสายหลุดไปนะทีมงานนะครับแหมทีนี้ต่อติดเข้ามาได้เมื่อครู่สายสดกำลังรอถามคำถามมันอยู่ด้วย
ค่ะ ค่ะ
เดี๋ยวเราพักกันครู่หนึ่งนะครับท่านรองนะคุณแจ็คครับมีอุบัติเหตุด้วยปิดท้ายกันหน่อยนะครับคุณหมีเนี่ยฮะขอดูข้อมูลนะครับทางหน้าจอ1644กันสักครู่หนึ่งนะครับที่มี
ครับ ยินดีครับ ใบแจ้งหนี้เนี่ยตามที่เล่าให้ฟังเนี่ยคือมีชื่อพี่ชายเป็นผู้เช่าซื้อนะครับและก็มีชื่อคุณแม่คุณเป็นผู้ค้ำประกันถูกต้องนะครับ ครับ อย่างนี้ครับคุณนุวัฒน์ ถ้าเรื่องนี้สมมุตินะ เรื่องนี้ถ้ามีอยู่จริง เรื่องนี้มันก็พ้นขาดอายุความหมดแล้วครับเพราะว่าพี่ชายเสียไปตั้ง20 ปีเนี่ยนะฮะ มันก็ขาดอายุความไปแล้ว แต่ทีนี้ ผมว่าอย่างนี้ครับเอาใบแจ้งหนี้เนี่ยนะครับแล้วเราดูว่า <coughs> บริษัทที่ว่าน่ะเขามีที่ตั้งมีที่อยู่แห่งหนที่ตรงไหนนะครับ แล้วก็เราก็แจ้งไปทางเขานะครับ ลองสอบถามไปที่เขานะครับแล้วก็แจ้งกับเขาไปเลยบอกว่าเรื่องนี้เนี่ยมันไม่ได้มีการกู้หนี้ยืมสินอะไรกันไปนะครับพี่ชายก็สูญเสียชีวิตไปแล้วแล้วก็แจ้งผิด นะครับ
อืม
ถ้าเผื่อเราต้องการจะทราบว่าคืออะไรนะครับหรือไม่ฉะนั้นเนี่ยนะฮะคุณอนุวัฒน์ก็เอาใบแจ้งหนี้เหล่านี้เนี่ยนะครับ ก็ไปที่ โรงพักก็ได้นะครับสถานีตำรวจที่ใกล้ที่สุดของคุณอนุวัฒน์นะครับแล้วก็ไปแจ้งความไว้เป็นหลักฐานนะครับว่าทั้งพี่ทั้งคุณแม่เนี่ยไม่ได้ ไปเป็นหนี้เป็นสินเอาไว้ และประกอบกับพี่ชายก็เสียไปชีวิตไปนานแล้วแล้วก็ให้ทางเจ้าหน้าที่เนี่ยเขาสอบถามดูซิว่าบริษัทแห่งหนนี้เป็นบริษัทไรนะครับ
นะ
เท่านั้นเองนะครับ
มีอะไรเพิ่มเติมไหมครับคุณอนุวัฒน์
ครับ
อ่า
ผมว่าอย่างนี้ฮะเรื่องเหล่านี้เนี่ยรู้สึกท่านนายกนรินทร์พงษ์เนี่ยเคยตอบคำถามเรื่องนี้บ่อย
นะ
นะฮะคือเรื่องก็มีว่าเดี๋ยวนี้เนี่ยมีพวกที่18มงกุฎเนี่ยนะครับเยอะแยะ นะครับ ผมเชื่อว่าทางราชการเนี่ยเขาก็กำลังปราบปรามอยู่แต่ว่าเราต้องช่วยอีกทางหนึ่งครับคือไปแจ้งความ นะครับต้องไปแจ้งความครับเพื่อที่จะให้เบาะแสกับทางเจ้าหน้าที่นะครับเจ้าหน้าที่เขาก็ดำเนินการปราบปรามอยู่
นะ
วันนี้ที่เขาปราบปรามเนี่ยมันยังไม่มันก็พยายามปราบไปถึงต้นตอเนี่ยฮะหลายๆแห่งแล้ว
ครับ
ผมว่าเราช่วยกันอีกคนละไม้คนละมือครับคุณนุวัฒน์สังคมจะน่าอยู่ขึ้นครับ
นะ เคยไปขับรถปรากฏว่าประสบอุบัติเหตุคือสาเหตุเพราะว่าถนนชำรุดครับนะทีนี้เนี่ยจะถามว่าเราจะฟ้องร้องนะทางกรมทางหลวงได้ไหมครับท่านรองนะ
อืม
เกิดอุบัติเหตุเพราะว่าถนนชำรุดครับ
มันอย่างนี้ครับ ถ้าถนนชำรุดเนี่ยนะฮะเคยมีกรณีอย่างนี้เหมือนกัน ถ้าชำรุดแล้วเขามีป้ายบอกไว้ชัดเจน
ครับ
แล้วเรารุกเข้าไปไอ้อย่างนี้เราก็ไปเอาผิดเอาโทษอะไรเขาไม่ได้ครับ
มีป้ายบอกเตือนกันเรียบร้อยชัดเจน
โอ
ครับ
้
อันนี้ไม่ได้
ไอ้อย่างนี้ไปเอาอะไรเอาผิดอะไรเขาไม่ได้
ค่ะ
ครับ
แล้วก็อีกอันหนึ่งก็คือว่าถ้าในกรณีซึ่งมันเกิดยุบตัวลงไป
อ่า
อ่า
เคยเห็นนะครับในต่างประเทศเนี่ยขับรถไปเพราะถนนมันยุบลงไปเลย
อ๋อ
ไอ้อย่างนี้เนี่ยซิตี้เนี่ยถูกฟ้องร้องแน่นอน
ไปเลยเป็นหลุมไปเลย ค่ะ
อ๋อ
ของเราก็เขาก็เคยทำนะครับไอ้เรื่องอย่างนี้เคยเหมือนกันว่าถ้าไม่แจ้ง
ครับ
ให้เราทราบล่วงหน้าหรือไม่ตั้งป้ายไม่ตั้งอะไรไว้ล่วงหน้าเนี่ยอันนี้ก็ฟ้องร้องกันได้
ครับ อ๋อ
อืม
นะครับถ้าถามว่าฟ้องร้องได้ไหมนี่ตอบได้ทันทีว่าฟ้องร้องได้
ได้นะฮะ
นะครับแล้วก็อย่างนี้ครับว่าในกรณีซึ่งมันมีกรณีเช่นนี้เนี่ย
ครับ
ทางมันชำรุดแต่มันชำรุดถ้ามันชำรุดโดยเหตุ ปัจจุบันทันด่วนเหตุสุดวิสัยอย่างเช่น
ครับ
มันเกิดแผ่นดินไหวไอ้อย่างนี้เป็นอีกเรื่องนะครับ
อืม
อ๋อ
แต่ถ้าเผื่อมันเห็นอยู่แล้วว่าแล้วอย่างนี้มันชำรุด
ครับ
ค่ะ
นะครับแล้วไม่บอกไม่แจ้งอย่างนี้เอาผิดได้
อ
อ๋อ
ครับเอาผิดได้
ืม
นะก็แล้วแต่กรณีไปนะครับ
แล้วแต่กรณีครับ
แล้วก็มีทางคุณณรงค์กับคุณวรชัยใช่ไหมคุณแจน
ค่ะ ก็ถามอาจารย์เข้ามาอย่างนี้ค่ะบอกว่าคุณแม่เสียชีวิตไปแล้วเมื่อประมาณ20
ครับ
ปีที่ผ่านมา
อืม
ครับ
นะแต่ที่ดินเนี่ยเป็นชื่อของคุณแม่ค่ะ
ครับ
ก็เลยถามว่าถ้าอยากจะเป็นผู้จัดการมรดกจะต้องดำเนินการอย่างไรคะอาจารย์คะ
ขอนิดเดียวครับไปยื่นคำร้องขอเป็นผู้จัดการมรดกนะครับ
ครับ
ค่ะ
ที่ศาลครอบครัวและเยาวชนกลาง นะครับถ้าอยู่ในกรุงเทพมหานครก็ไปยื่นที่ศาลครอบครัวเยาวชนกลางตรงสนามหลวงนะครับ
ค่ะ
ติดกับศาลหลักเมือง
ค่ะ
นะครับแต่เผื่อว่าเป็นจังหวัดอีก76จังหวัดทั่วประเทศก็ไปยื่นที่ศาลจังหวัด
ค่ะ
ครับ
เอกสาร
เอกสาร
ที่จะต้องเตรียมไป
ที่จะต้องเตรียมก็อย่างนี้ครับ1จะต้องมีใบมรณบัตรของคุณแม่ผู้ตายนะครับ
ค่ะ ค่ะ
สองมีทะเบียน บัญชีเครือญาติคือหมายความว่าคุณแม่เนี่ยเป็นใครมาจากไหนเป็นลูกคุณแม่เนี่ยมีคุณพ่อคุณแม่ของคุณแม่คือใคร
อ๋อ
ค่ะ
หรือคุณแม่เนี่ยมีสามีคือคุณพ่อและคุณแม่มีบุตรนะครับเป็นเครือญาติเพื่อที่จะพิสูจน์ว่าญาติบัญชีเครือญาติเหล่านี้เนี่ยใครเป็นทายาทโดยธรรมตามกฎหมายของคุณแม่
ครับ อืม
อืม
นะครับเสร็จเรียบร้อยแล้วสมมุติว่าคุณแม่เนี่ยมีพี่น้องอยู่5คน
ครับ
ค่ะ
พี่น้อง5คนตกลงกันนะครับสมมุติว่ามีคุณแจงเป็นพี่สาวคนโต
ค่ะ
อืม
นะครับน้องอีก4คนบอกว่าเห็นควรให้คุณแจงเนี่ยเป็นผู้จัดการมรดก
ครับ
อืม
ก็ให้ ทำบันทึกมาซะว่าทายาททั้ง5คน
อ่า
รวมทั้งคุณแจงด้วยคุณแจงก็ยินดีที่จะรับเป็นผู้จัดการ
ครับ
และน้องอีก4คน4คนนี้ก็เห็นพ้องว่าคุณแจงเป็นผู้เหมาะสม
อืม
ก็ทำ
อืม
เอกสารชิ้นนี้มา
ครับ
ค่ะ
และพร้อมกับสำเนาทะเบียนบ้านนะครับ
ค่ะ
แล้วก็เขียนในคำร้องแต่ว่าทางที่ดีที่สุดเนี่ยไปให้ทนายความเขาทำ
อืม ครับ
อา
นะครับให้ทนายความเขาทำไปแจ้งกับทนายความแล้วเรื่องนี้ไม่ยากครับ
อืม
นะครับแล้วก็ศาลท่านโดยส่วนใหญ่แล้วก็ เมื่อศาลรับ
ครับ
นะครับคำร้องขอเป็นผู้จัดการมรดกแล้วเนี่ยเราก็นำพยานทั้งเอกสารทั้งพยานวัตถุและพยานบุคคลเข้าไปสืบวันเดียวก็เรียบร้อยครับ
ครับ อ๋อ
อืม
ใช้เวลา
ใช้เวลานิดเดียว
ดำเนินการจริงๆเนี่ยไม่ควรเกินกว่า45วัน
อ๋อ
ครับ
แต่ว่าเอกสารก็ต้องครบนะครับคุณณรงค์คุณวรชัยด้วยนะครับ
เรื่องก็เรียบร้อย ครับ ครับ
แล้วก็ทางคุณสัญชัยนะครับเรียนถามท่านรองเจ้าจอครับบอกว่ากรณีไปเซ้งร้านจากคนรู้จักนะครับค่าเซ้งร้านเนี่ย200,000
ครับ ครับ
บาททีนี้ก็จ่ายเงินสดไปนะครับและในสัญญาเนี่ยผมว่าต้องจ่ายเพิ่มอีก 5,000 บาทต่อเดือนเป็นจำนวน3ปีในสัญญาเนี่ยนะครับบอกว่าต้องจ่ายอีก 5,000 บาทต่อเดือนเป็นจำนวน3ปีแต่ภายหลังเนี่ยนะครับก็มาอ่านรายละเอียดในสัญญาก็ค่อนข้างที่จะเสียเปรียบนะครับท่านรองก็เลยอยากจะทราบครับว่าทางคุณสัญชัยเนี่ยจะสามารถยกเลิกสัญญานี้ได้ไหมครับแล้วก็จะมีวิธีไหนครับในการจะไปยกเลิกสัญญาฉบับนี้นะครับและให้ได้เงินสด 200,000 บาทที่จ่ายไปคืนมาด้วยครับท่านรอง
อืม
โอ้
โอ้นะ
คุณสัญชัยครับ
ครับ
ต้องเรียนคุณสัญชัยอย่างนี้เลยครับเรื่องนี้เนี่ยเป็นเรื่องที่อยากจะเรียนว่าเป็นเรื่องโบราณมากนะครับ คำว่าโบราณของผมในที่นี้เป็นอย่างนี้ครับ การเซ้งร้านเนี่ยนะครับมันก็คือสัญญาต่างตอบแทนซึ่งกันและกัน
ครับ
อืม
แล้วเซ้งร้านเนี่ยภาษาที่เขาใช้กันในวงการธุรกิจก็คือแปะเจี๊ย
ค่ะ
นะ
แปะเจี๊ยก็คือว่าเงินกินเปล่า
อ๋อ
นะครับการเซ้งเนี่ยก็คือว่าได้เงินแปะเจี๊ยคือเงินกินเปล่ามาแล้ว200,000ผมซึ่งเป็นเจ้าของตึกที่ให้เช่าเนี่ยจึงจะยินยอมให้คุณสัญชัยเนี่ยมาเช่า
ครับ
นะครับการเซ้งนี่คือเงินกินเปล่าไปเลย ในสัญญาโดยทุกฉบับเนี่ยนะครับโดยปกติแล้วครับคุณเปียดา
ค่ะ
ผู้ที่ให้เช่าหรือผู้ที่ให้เซ้งเนี่ยเขากินเปล่าทุกคนแหละครับ
อืม
และสัญญาตัวนี้เนี่ยไปฟ้องร้องกันอย่างไรก็แล้วแต่เนี่ยก็มีทางได้คืน
อ๋อ
เมื่อตกลงแล้วเนี่ยนะครับคือค่าเซ้งคือเงินกินเปล่าเนี่ยเอาไปแล้ว200,000
ค่ะ
เสร็จแล้วก็มาตกลงว่าไอ้200,000เนี่ยฉันให้เธอเช่าได้กี่ปี
อืม
ฉันให้เธอเช่าได้3ปีทำไมจึงเช่าได้3ปี
ค่ะ
ผมให้มุมนิดนึงในทางกฎหมายเนื่องจากว่าสัญญาเช่าเนี่ยถ้ามันเกินกว่า3ปีครับคุณวิทยามันต้องไปจดทะเบียน นะครับ
ถ้าเกินกว่า 3
อ๋อ
ถ้าเกินกว่า 3 ปีต้องไปจดทะเบียนนะครับคือกฎหมายกำหนดไว้แต่ถ้าไม่เกิน3
ปีนะ
ปีเนี่ยเอกชนต่อเอกชนทำกันได้
ค่ะ
นะครับแล้วก็ถือว่าเป็นสัญญาที่ถูกต้อง บังคับได้ตามกฎหมาย
ครับ
อืม
ทีนี้ในสัญญาก็เขียนเอาไว้ด้วยผมเชื่อว่าตั้งแต่เริ่มสัญญาเขาเขียนแล้วว่ารายเดือนเนี่ย
ค่ะ
คุณแจงต้องมาจ่ายผมเป็นผู้ให้เช่าเนี่ยต่อเดือนอีกทุกๆเดือนเดือนละ
ค่ะ
5,000 5,000 5,000 3 ปีก็12
อืม
3 36ก็อีก36 เดือน
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยคำถามถามว่าผมเซ้งไปแล้วผมจะขอค่าเซ้งคืนไหมไม่มีทางครับ
ไม่ได้นะฮะ
อา
ไม่มีทางเลยเพราะว่า
เพราะว่าอันนี้เพิ่งไปตรวจสอบสัญญาดูทีหลังก็รู้สึกว่าตัวเองเสียเปรียบ
ค่ะ
คุณวิทยา
อืม
แสดงว่าในสัญญาเขาระบุอยู่แล้ว
ระบุชัดเจนคุณวิทยาครับ
ครับ อืม
เราเคยเล่าให้ฟังว่า
ครับ
เราไปทำงานที่หนองคายที่อุดรธานี
เรื่องของหนี้นอกระบบนะฮะ
หนี้ของหนี้นอกระบบ
ครับ
อืม
ไอ้นั่นขนาดนอกระบบนะครับเราดูบอกว่าเฮ้ยมันนอกระบบและพอเรียก เราเชิญคนที่เขามีปัญหามาแล้วนั่งคุยกัน
ครับ
ค่ะ
ผมก็จับได้จริงๆเลยผมก็ถามว่าเนี่ยสัญญาตัวนี้เนี่ยถามคุณป้าจริงๆคุณป้าเซ็นหรือเปล่า
ค่ะ
อืม
แกอย่ามาถามข้าเลย
อืม
มาถามไงก็ลายมือข้าแท้ๆ
ครับ
เอาอย่างนี้ว่าไงคุณวิทยาก็เซ็นเองเลยครับครับก็เซ็นเอง
ก็เซ็นเลยนะ ก็เซ็นเองครับ อืม
ก็ค่าเซ็นไปก็ให้ค่าเซ็นอ่ะ
ครับ
ผมถามว่าคุณป้า
อืม
จะเซ็นเนี่ยเขาเอาสตางค์ให้คุณป้าไหม
อืม
เฉยคุณป้าครับเขาเอาสตางค์ให้คุณป้าไหมครับให้แต่เขาไม่ได้ให้ค่าเท่านี้นะ
อ่า
ตอนให้เขาให้ค่า 20,000 แล้วเขาเขียนกี่หมื่นครับเขียน 50,000 แล้วคุณป้าเซ็นทำไมครับก็ไม่งั้นมันก็ไม่ให้เงินค่า
โอ
เออนี่คือ
้
point เลยนะ
อย่างนี้ครับอย่างนี้คือประเด็นเหมือนกันนะครับเพราะฉะนั้นทุกที่ต้องถามเราครับถามตัวเราเอง
นี่เองนะคะ ค่ะ
แล้วมีพี่น้องประชาชนเนี่ยหลายๆท่านเนี่ยก็พูดกับผม บอกว่าคุณไม่เป็นชั้นคุณไม่รู้หรอก
อืมเดือด
อืม
ยาม
ร้อนไงฮะ
เราเดือดร้อนเราก็ต้องเอาผมบอกคุณป้าครับถ้าเมื่อจำเป็นอย่างนั้นเนี่ยไปขึ้นศาลไหนก็แล้วแต่เนี่ย
อ่า
อืม
มันไม่มีทางไปคุยกับเขาได้เลย
เพราะฉะนั้นท่านรองกำลังจะบอกคุณผู้ฟังนะครับว่าเวลาที่เราเดือดร้อนเนี่ยคือต้องวิเคราะห์ต้องใช้ความคิดนะฮะให้ถี่ถ้วนนะท่านรอง
อืม ค่ะ
ครับ
ที่อย่าเอาความเดือดร้อนเราไม่มี20,000จริงๆแต่ว่าต้องไปใช้เขา50,000เนี่ย
ครับ ครับ
ส่วนต่าง30,000ณวันนั้นเรายอมแต่พอวันนี้ไม่มีแล้วไม่มีจ่ายให้
ครับ ครับ
อืม
ผมว่าทางออกที่ดีที่สุดเนี่ยเป็นอย่างนี้นะครับว่าในกรณีที่มันเดือดร้อนที่มันต้องใช้เนี่ย
ครับ
ถ้ามันฉุกเฉินจริงๆเนี่ยนะฮะผมว่าเราคุยเลยว่าเรื่องนี้มันคือยังไงกันแน่
ครับ
ค่ะ
นะครับแล้วก็ผมว่ามันมีทางออกตั้งหลายหลายทางแต่บางครั้งเนี่ยเราไม่ยอมที่จะเสนอทางออกเหล่านั้น
อืม
ครับ
เรามีความกล้าไม่พอกับสิ่งที่มันเกิดขึ้น
นั่นน่ะสิฮะ
เท่านั้นเองฮะ
อืม
นั่นแหละครับ
เรากล้าไม่พอกับสิ่งที่เกิดขึ้น
อืม
หลายๆท่านนะครับทั้งคุณวิทยาคุณปิยดาเราทำงานที่นี่กันมาเกือบปี
ค่ะ ค่ะ
บางคนเนี่ยเป็นหนี้เขาจริงไหมจริง
อา
ไปกู้หนี้ยืมสินเข้ามาจริงกู้หนี้ยืมสินมาซื้อบ้าน
ค่ะ
เสร็จเรียบร้อยมีเกิดมหาอุทกภัยปีที่แล้ว
ค่ะ
เราก็เอาเงินส่วนหนึ่งที่จะไปผ่อนเขาเนี่ยมาซ่อมบ้าน
อืม
ทีนี้ไอ้ค่าที่เราผ่อนมันก็ค้าง
ใช่ครับ
พอค้างปั๊บเขาทวงหนี้ครับอายครับ
ใช่ค่ะ
นั่นน่ะสิ
ผมถามว่าอายทำไม เราพูดความจริงกันว่าเป็นอย่างนี้
ครับ
มีคนก็พูดกับผมอีกเป็นชั้นไม่เป็นชั้นไม่รู้หรอกผมบอกคนไทยนี่นะครับอย่างน้อยสุดเมื่อกี้ยังคุยนอกรอบกันนะครับบอกว่า
อืม ค่ะ
ถ้าเราพูดความจริงต่อกันแล้วบอกมันเป็นอย่างนี้แล้วเราหาตัวช่วยอื่นๆมาช่วยกันนะครับเราถามกันนี่นะครับ
ฮะ อืม
ผมอยากจะเสนอไว้อันหนึ่งนะครับว่า
ค่ะ
ไม่ใช่เฉพาะสมาคมทนายความเท่านั้นนะครับที่สำนักงานอัยการสูงสุดก็ได้
ค่ะ
นะครับที่ตรงหลายๆ ที่เขาพร้อมจะช่วยเหลือเขาพร้อมที่จะให้ข้อมูลเพียงแต่ว่าเราเองต้องไปบอกความจริงเขา
อืม
อ๋อ
ให้ข้อมูลที่แท้จริง
ค่ะ
ครับ
นะผมเชื่อว่ายังไงยังไงก็คุยกันได้
นะฮะ
ถึงแม้ว่าสุดท้ายสุดไปถึงที่ศาลนะครับอย่ากลัวศาล
ก็ต้องพูดความจริง
ก็พูดความจริง
รู้เท่าไหร่ก็พูดอย่างที่ว่าให้พูด
และ เล่าให้ผู้พิพากษาฟังเพราะผู้พิพากษาออกมาเราพูดได้นะครับเราอยู่ในศาล
ครับ
อืม
ท่านขาดิฉันเป็นอย่างนี้ท่านครับผมเป็นอย่างนี้ผมไม่มีเจตนาที่จะโกงผมไม่มีเจตนาแต่ผมมันเป็นอย่างนี้ศาลท่านก็จะพูดกับทางฝ่ายโจทก์ที่มาฟ้องคดี
ครับ เพราะฉะนั้นท่านรองกำลังจะบอกว่าถ้าทุกคนพูดความจริงคุณปิยดาคุณผู้ฟังนะเรื่องที่จะเข้าสู่ศาลน่าจะน้อยลงนะฮะ
ค่ะ
น้อยลงแน่นอนครับ
เพราะ
อืม
น้อยลงแน่นอน
ว่าเราคงไม่อยากจะไปพูดความจริงในครั้งสุดท้ายเมื่อต้องไปยืนอยู่ในศาล
ครับ
อืมใช่ค่ะ
นะครับ
ครับ
นี่คือสรุปเลย
วันนี้หลากหลายคำถามแล้วก็เชื่อว่าทุกคำถามนั้นเนี่ยเป็นข้อคิดให้เราได้เสมอนะคะ
แหมวันนี้ต้องขอบพระคุณท่านรองมากี่ครั้งท่านนายกมากี่ครั้งก็จะมีสีสันนะมีคำพูดดีๆมีทั้งบุญและบูแต่วันนี้บูไม่อยู่นะฮะ
ค่ะ ใช่ <laughs>
ครับครับ
นะครับ แหมวันนี้ก็ขอบพระคุณมากๆนะครับวันนี้มีหลายท่านก็ฝากคำถามมาหลากหลายรูปแบบเลยท่าน
ครับ
อืม
รองต้องทิ้งท้ายกันแล้วครับวันนี้ครับ
ค่ะ
ผมอยากจะบอกอย่างนี้นะครับ
ครับ
ผมอยากจะบอกอย่างนี้ว่า เราเรียนรู้นะครับสิ่งต่างๆจากเมื่อวานนี้นะครับ
ค่ะ
เพื่อจะมีชีวิตสำหรับวันนี้
อืม
และเราจะต้องมีความหวังสำหรับวันพรุ่งนี้นะครับแต่สิ่งที่สำคัญที่สุดเนี่ย อัลเบิร์ตไอน์สไตน์บอกไว้ว่า สิ่งที่สำคัญที่สุดในชีวิตของเราก็คือ
ครับ
อย่าหยุดยั้งที่จะตั้งคำถามครับ
อ
อืมื
ม
อย่าหยุดยั้งที่จะตั้งคำถามนะครับ
ต้องสงสัยตลอด
ครับต้องสงสัยตลอดเพราะว่า
เป็นข้อคิดที่ดีมากๆเลย
ความสงสัยของเรานั้นเหมือนที่พระพุทธองค์ท่านเคยตรัสเอาไว้นะครับ
ค่ะ
ครับ
ว่า ความสงสัยจะทำให้ความประมาทน้อยลงครับ
โอ้
นะครับ
ใช่ค่ะ
ก็ขอความสุขสวัสดีกับพี่น้องประชาชนทั้งหลายแล้วก็เฉพาะอย่างยิ่งคุณวิทยากับคุณปิยดายังน่ารักเหมือนเดิมทั้งคู่เลยครับ
ครับ โอ้ขอบพระคุณมากครับท่านรองครับ
อืมขอบพระคุณค่ะอาจารย์คะ
ครับยินดีครับยินดี
นะครับเดี๋ยว
สวัสดีค่
ครับ
มาคราวหน้าท่านรองก็จะน้ำหนักลดไปอีก3กิโลนะฮะ
ะ
เพราะวันนี้ทราบมาว่า3กิโลนะครับที่หายไป
ครับครับ
นะครับวันนี้ขอบพระคุณนะครับท่านรองเชิดจอเชิดสมบูรณ์นะครับจากทางสมาคม
ครับ ยินดีครับยินดีครับ
ขอบคุณค่ะ
ครับ
ทนายความ
สวัสดีค่ะ
ขอบพระคุณครับสวัสดีครับ
และนี่คือ91รู้ทันรู้ทางนะครับ ขอบคุณครับท่านรอง
ยินดีครับ
ข้อคิดสุดท้าย